สวัสดีเพื่อนๆชาว NTGroup Asia ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมีการทำคลิปเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมคิดว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ VirtualBox นะครับ ของ Oracle นะครับ มันคือ Vbox Vbox Oracle ตัวนี้เองนะครับ โหลดได้นะครับองค์กรต่างๆโหลดไปใช้งานได้นะครับมันฟรีนะมันฟรีนะครับ จากที่ผมทดลองใช้มานะครับ ตอนนี้ผมใช้อยู่ประมาณ100 กว่าบริษัทนะครับ ก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับดีทีเดียวนะครับ สำหรับ VirtualBox นะครับไปหาโหลดเลยนะครับ ปึ๊บใช่ไหมครับ เราก็เข้ามานี่ปุ๊บนะครับมันก็จะมีหลายอย่างนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดและ ความยากง่ายขององค์กรของที่จะเอานำไปใช้นะครับ สำหรับนะครับ Windows Host ก็คือคุณจะลง Windows 2003 2008 2012 R2 2016 ก็ใช้ได้นะครับ Windows Host ตัวนี้นะครับการันตีว่าใช้งานได้แน่นอนครับ นะครับ คลิกเข้ามา ก็จะเป็น VirtualBox นะครับโหลด OS Host นี่ก็จะเป็นนะครับมันก็จะเป็น image นะครับ มาให้เรารันนะครับ แต่ผม OS Host ผมไม่เคยใช้นะครับ ส่วน ตัวที่เป็น Unix นะครับ Linux อะไรพวกนี้อันนี้ก็ไปลงบน Ubuntu ได้นะครับ ก็จะมี Ubuntu นะครับอะไรเนี่ย ก็ Fedora นะครับแล้วแต่นะครับว่าคุณใช้รุ่นไหนนะครับถ้าถนัดก็อันนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสำหรับผมนะครับเนื่องจากลูกค้านะครับใช้ Linux ไม่เป็นนะครับ ต้องเข้าใจว่าลูกค้าใช้ Linux ไม่เป็น นะครับผมก็เลยต้องลงเป็น Windows Host นะครับ ถามว่า Windows Host ดีไหมนะครับจากที่ใช้มาก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรนะครับก็ถ้ามีปัญหาเรื่องแอร์ก็มาโพสต์ลงในบอร์ดแอร์นะครับในคอมพิวเตอร์ก็ถามในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ นะครับ ก็มาดูกันในนี้แล้วกันนะครับในเว็บบอร์ดนะครับ ใช้ Facebook Login มานะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็หรือว่าถามไว้ใต้คลิป YouTube นี้ก็ได้นะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้ Channel YouTube นะครับ มาครับหลังจากโหลดเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมขอข้ามขั้นตอนการติดตั้งไปก่อนนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งไม่ยากนะครับแต่ไว้เดี๋ยวจะมาทำให้นะครับ จากคลิปที่แล้วเรื่องการเซต BIOS ลง Windows อะไรก็ คิดว่าหลายๆท่านคงจะทำได้นะครับไปหาคลิปอื่นก็ได้มันเยอะแล้วมันเกลื่อนแล้วนะครับผมไม่อยากจะทำนะครับมานี้เลยนะครับปึ๊บ ผมมาหน้าจอนี้นะครับผมรีโมทเข้ามาที่บริษัทนะครับ อันนี้เป็น Windows Server นะครับ 2012 R2 นะครับ ผมซื้อลิขสิทธิ์ แท้ 100% พร้อมไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งตัว Visual เอง นะครับตัว Virtual Box ที่มันรันใน Virtual Box นะครับ กับตัวที่เอานำมารันนะครับตัวพูดง่ายตัวแม่มันนะครับ สำหรับตัวนี้ใช่ไหมครับCPU ตัวนี้เป็นเครื่องนี้เป็น RAID 10นะครับ RAID 10นะ RAID 10เป็น RAID 10แบบนี้นะครับผมหาไม่เจอ จะดูอย่างนี้ได้ ผมไม่ได้เตรียมไว้ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าครับ อันนี้เป็น Dell Power 8 นะครับ R430 นะครับที่ผมเลือกใช้นะครับฮาร์ดดิสก์4ตัวตัวละ600 จิกเป็น SAS นะครับ SAS เป็น SAS ผมขอดูโตก่อนปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับเป็น RAID 10นะครับคือ RAID 0และก็ RAID 1นั่นเองนะครับ RAID 0บวก1ก็คือ10นะครับในเซิร์ฟเวอร์มันจะมองเป็นอย่างนี้นะครับ เลยก็โอเคนะครับ เห็นไหมครับ RAID 10ในเรื่อง RAID เดี๋ยวอาจจะอธิบายอีกทีนะครับเอาเป็นว่า เป็น SAS นะครับ เอาเป็นว่าให้รู้กันแค่นี้ก่อนว่าผมใช้ RAID 10นะครับส่วน ผมใช้ตัว NAS นะครับ MyCloud 2 ตัวเลย ต้องย่อให้ดูนะครับไม่งั้นคุณไม่เห็น เนื่องจากบางสิ่งต้องปิดเป็นความลับอยู่นะ ผมใช้ทั้ง 83 แล้วก็ 84 นะครับ ตัว 83 นี้นะครับ มีความจุประมาณ 16 เทราไบต์นะครับ NAS MyCloud ตัวนี้ใช้งานได้ดีมากนะครับ ผมก็เลยซื้อตัวที่ 2 มา backup อีกทีนึงนะครับ มา backup NAS อีกทีนะครับ เพื่อป้องกันไวรัสด้วยนะครับแล้วก็ป้องกัน image เสียด้วยตัวนี้จะมี backup หลายจุดนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงปึ๊บสิ่งที่ต้องทำตอนแรกก็คือการ เปิด network ทุกอันนะครับ ที่คิดว่าจะใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาทำการ เขาเรียกอะไรนะครับ นึกชื่อไม่ออก ทำ Virtual นะครับ Virtual Network ขึ้นมานะครับ สำหรับตัวบล็อกมันนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ นะครับ เอาวันนี้ผมจะทำขั้นตอนการ Backup VirtualBox ก่อน อันนี้มันเป็น ที่ map drive มานะครับ เป็น drive ที่ map drive มาคือ map drive มาจาก NAS ตัวนี้ นะครับ map drive มาจาก NAS ตัวนี้ ตัวนี้จะมี C 5.9 ใช่ไหมครับ map drive เราใช้ผ่าน map drive นะครับ ผมใช้ผ่าน map drive นะครับ แบบสำหรับ NAS ตัวนี้นะครับ ผมทำ load balance เอาไว้ load balance หลักการเดียวกับพวก no hard disk นะครับ อะไรประมาณนี้เพราะว่าจริงๆแล้ว hard disk เราไม่ได้มีการอ่านเขียนตลอดเวลาสำหรับการอ่านเขียน user ก็เพียงพอนะผมมองว่าเพียงพอนะครับ ผมจำลอง virtual เอาไว้หลายตัวนะครับ นี่นะครับ จะไปที่ drive Z นะครับทำไมถึงต้อง map drive เพราะ map drive อ่ะ มันทำให้เราครับ ชี้ path ได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเวลาการย้ายการอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะต้องมาอธิบายอีกทีนะครับ เพราะว่าอยู่ๆจะไปก๊อปมาใช้งานเลย มันใช้งานไม่ได้นะครับ มันต้องมีขั้นตอนของมันนะครับ ในการทำให้ image ที่เรา backup เอาไว้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ผมไม่มั่นใจว่าก๊อปมาวางไว้ที่เดิมมันอาจจะใช้งานได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันจะมีรหัสบิตของมันที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูตัว Virtual Box กันก่อนแล้วกันนะครับ Virtual Box นะครับ ก็จะมีคล้ายๆกับพวก อะไรอะ VMware นะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ก็ใช้งานได้โอเคดีฟรี ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมาปิดเครื่องก่อน เครื่องนี้ผม เปิดเอาไว้นะครับ ผม มันสามารถเรียกมาโชว์ได้นะครับ ผมซ่อนเอาไว้นะครับ ใช้เป็น GUI เอาไว้นะครับนะครับก็จะซ่อนเอาไว้ ผมจะ shutdown ผม shutdown ด้วยการใช้ ACPI shutdown นะครับ มันจะสั่ง shutdown เข้าไปที่ตัวระบบของมันนะครับ อย่างแรกเราต้อง shutdown ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ backup image เราต้อง shutdown ก่อน ก็คือการปิดระบบนั่นเองนะครับ วิธี backup ไม่ยากนะครับ backup ไม่ยากทำไมผมถึงไม่ใช้เมนู พวกนี้นะครับมันนานมากครับมันนานมากๆของผม backup ที 2-3 วันนะครับมันนานมากมันไม่โอเคนะครับมันไม่โอเคสำหรับผมเลย ตอนนี้นะครับผมก็ได้นี้มาแล้วนะครับ IP ก็เซตตามของคุณกันไปนะครับจะให้มันเป็นวงนอกเป็นวงในก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ผมจะ backup จากตัว 83 ไป 84 เห็นว่าผมจะมี backup ตลอดนะครับผมวันนี้พอดีได้มีโอกาสที่จะ backup นะครับผมก็เลยมาทำคลิปให้เลย ทำคลิป backup คือคุณก็ไปสร้างโฟลเดอร์ที่ตัว NAS ที่เป็น 84 นะครับที่เราจะ backup นั่นเอง ก็ดู 8062560 นะครับ ผมจะ backup ไปนี่นะครับเรามาดูว่ามัน นี่คือ 84 นะครับเห็นไหมครับความจุจะไม่เท่ากันนะครับ NAS MyCloud ครับ PR410 นะครับตัวนี้ใช้โอเคนะครับใช้โอเคนะครับความจุจะไม่เท่ากันอยู่นะครับ อันนี้คือผมตอนนี้ผมแยกนะครับไม่ให้มัน backup ในตัวของมันเองนะครับเพื่อป้องกันWannaCry ด้วยนะครับ ถามว่าถ้าตัวมันระบบมันโดนนะครับตัวนี้มันโดนไหมนะครับตัวผมคิดว่าตัว Virtual ของผมไม่โดนนะครับ เพราะว่าอะไรใช่ไหมครับเพราะว่ามัน เป็นไฟล์ที่ไม่เป็น VDI ครับเท่าที่เจอมายังไม่เคยเจอมันเข้ารหัสไฟล์เป็น VDI ครับ มันก็เอามาใช้งานได้ครับผมแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะครับกับลูกค้าที่ หลายๆที่ก็มีโดนนะครับ โดนเพราะว่าเปิดตัวอย่างWannaCryมาจากอีเมลนะครับ แต่ตัวผมเองก็ยังไม่ได้โดนกับตัวเองนะครับ มีแต่ไปตั้งแก้นะครับ มานะครับสำหรับเรา shutdown เสร็จแล้วนะครับ ปึ๊บผมจะขึ้นเซิร์ฟเวอร์ นะครับฐานะ power off นะครับมันมีภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับอันนี้นะครับเป็นภาษาไทยได้นะครับ ปึ๊บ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 เห็นไหม เวลาเรา run นะครับเราก็เริ่ม แบบไล่จอแสดงผลเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปหน้าคลิปนี้ขอ backup ก่อนทำเอาไว้ก่อน จะปล่อย backup ไปก่อนแล้วกันเนาะวิธีใช้ยังไม่ต้องใช้ เราสร้างโฟลเดอร์ใช่ไหมครับเรา Copy เลยครับ Copy กันแบบง่ายๆอย่างนี้เลยครับเอาไปวางครับ นะครับ แล้วก็รอมัน backup เสร็จแค่นี้ครับ อีเมลของผมนี่ 1.83 T นะครับนี่คือผม backup ทั้ง เรียกว่าทั้งระบบเลยนะครับผมลองกู้คืนระบบมาก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ สังเกตนะครับก็วิ่งได้100เกือบ100เมกะบิตนะครับ per sec นะครับก็ ใช้เวลาในการ backup 13 ชั่วโมงนะครับวันนี้ เกือบ13 ชั่วโมงได้นะครับเพราะว่า image มีขนาดใหญ่นะครับ แต่ถ้าใช้ระบบที่มัน backup หรือ snapshot นะครับ ใช้เวลาประมาณ 7 วันนะครับ แล้วทำให้ระบบอืดมาก ครับสู้ถ้าเรามีโอกาสได้ปิดระบบแล้วก็ backup จะโอเคกว่านะครับอันนี้พูดถึงการ backup ครั้งใหญ่นะครับ เดือนนึงอาจจะ backup ทีนึงก็ได้นะครับ ปีนึงอาจจะ backup ทีนึงก็ได้นะครับ แต่ของผมทำเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่ได้ผมมี storage ค่อนข้างใหญ่และเยอะมากนะครับ ก็ backup เอาไว้นะครับ หลังจาก backup เสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปให้ดูเลยนะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บไว้สัก 3-4 ชุดนะครับ ถามว่ามันกลับมาใช้ได้จริง 100% แน่นอนครับ อันนี้เป็นวิธี backup ผมทำคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีเรื่อง การ restore มาให้ดูนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการ restore image กลับมาไม่ใช่ก๊อปมาวางมันจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แล้วก็ การ install นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำคลิป install ก่อนแล้วค่อยทำการ restore มันนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เก็บไว้ที่เครื่องใช่ไหมครับนะครับว่างนะครับ ผมเก็บแค่ตัวโปรแกรมมาไว้ในเครื่องอย่างเดียวนะครับ ตัวอื่นผมไม่ได้เก็บนะครับ เอามาเดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะครับ ผมต้องรอไป 13 ชั่วโมง เอาไว้ว่า มันก็เหมือนกับการ Copy ธรรมดานะครับ Copy ไฟล์หนัง ไฟล์เพลงอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เอามาวางเอาไว้นะครับ ผมแนะนำให้ Copy นะครับ อย่าไปคัดนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เครื่องก็ไม่ควรจะทำอะไรเกี่ยวกับ Image ของมันนะครับ มันก็จะได้ค่าที่สมบูรณ์นะครับ หลังจาก Copy เสร็จแล้วนะครับ ทุกครั้งนะครับ อย่าลืมเทียบนะครับ อย่าลืมเทียบขนาดไฟล์นะ นี่เลยครับสำคัญนะครับ จะเรียกว่าอะไรไซส์นะครับ อย่าลืมเทียบไซส์นะครับ ไซส์จะต้อง เท่ากัน นะครับ เท่ากันนะครับ แตกต่างกันหลังไบต์เล็กน้อยก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับ แต่จริงๆแล้วมันควรเท่ากันนะครับควรเท่ากัน ก็เช็คดูนะครับว่ามันเท่ากันแค่นั้นนะครับ คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับว่าแต่ระหว่างนี้เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ เรียกว่าอะไรปรับแต่งในตัวระบบของมันได้นะครับ เราจะรันเพิ่มนะครับสร้างเพิ่มได้ เอาเป็นว่าคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับครับ สวัสดีครับ